เป็นบวกนะครับสองเดือนติดแล้ว นะอ่ะมาดูกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับสำหรับ การค้านะครับในเดือนกันยาหกหกนะครับผม นะการส่งออกเดือนกันยานะครับมูลค่าอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐนะครับบวก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นเงินบาทก็อยู่ที่ โอ้โหตัวเลขสวยมากนะครับ แปดแปดแปดหกหกหก นะครับล้านบาทนะครับ ทีนี้ลองมาดูนะครับขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ถ้าดูเก้าเดือนแรกนะก็ยังติดลบอยู่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ปัจจัยที่สนับสนุนนะครับสำหรับที่ทำให้ตัวเลขเดือนสองเดือนที่ผ่านมามันมันโอเคขึ้น นะครับ ผมว่าข้อหนึ่งนี่สำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือเรื่องการจับมือร่วมกันระหว่างภาครัฐเอกชนในการผลักดันและแก้ไขปัญหาอุปสรรคทางการค้านะครับมีหลายๆเคสนะครับที่เราไม่ได้มาเล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนฟังว่าเราติดปัญหาอุปสรรคอะไรแต่เราก็รีบดำเนินการร่วมกับภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะ ทูตพาณิชย์ของเราเนี่ยนะครับกับประเทศปลายทางที่มีปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยนะครับเราก็รีบกันแก้ปัญหานะครับแล้วก็ช่วยกันผลักดันให้ปัญหาเนี่ยมันหายไปหมดไปนะครับภาคเอกชนก็จะทราบดีนะครับ ประเด็นที่สองครับเรื่อง food security นะครับอย่างที่เราทราบไปแล้วจะเห็นว่าหมวดอาหารเนี่ยมันเจริญเติบโตมากนะครับเรื่องของภัยแล้งนะครับต่างๆเนี่ยนะครับ ประเทศผู้นำเข้าหลายๆประเทศก็พยายามที่จะ secure ในเรื่องของ food security ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับซึ่งออย่างที่บอกว่า เรื่องของเอลนีโญเนี่ยมันก็ยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมันจะหนักหนาสาหัสประมาณไหนนะครับดังนั้น ผมก็คิดว่า ในสินค้าในกลุ่มอาหารนี่ก็ยังเป็น key success factor อันหนึ่งนะครับที่เราจะผลักดันนะครับแล้วเพราะว่าประเทศผู้นำเข้าเนี่ยเขาก็มองเรื่อง food security เนี่ยเป็นหลักโดยเฉพาะประเทศที่เขาไม่สามารถมีผลผลิตเพียงพอกับการบริโภคในประเทศนะครับอันนี้ก็จะเป็นโอกาสของเราเป็นโอกาสที่ดี แยกดูนะครับตามกลุ่มสินค้าก็จะเห็นได้ว่าสินค้าเกษตรนะครับก็ขยายตัวสองเดือนต่อเนื่องนะครับสินค้าอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับกลับมาขยายตัวในรอบหกเดือน ลองไล่ดูนะครับ ผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็งนะครับขยายตัวสี่เดือนต่อเนื่องอย่างที่บอกนะครับ สำหรับเดือนกันยาขยายตัวถึง หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมูลค่าหกร้อยสิบแปดล้านเหรียญสหรัฐนะครับตลาด ก็จีนมาเลเซียสหรัฐเวียดนามฮ่องกงนะครับโดยเฉพาะจีนเนี่ยนะครับขยายตัวมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเก้าเดือนก็จะขยายตัวเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับมูลค่าอยู่ที่ หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าลองไปไล่ดูนะครับ ในเรื่องของ มูลค่านะครับ สำหรับเดือนกันยายนเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่ามังคุดสดเนี่ย ดูตัวเลขแล้วตกใจเหมือนกันนะขยายตัวเกือบ สามหมื่นเปอร์เซ็นต์ อะนะครับ แล้วก็ทุเรียนสดขยายตัว หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุเรียนแช่แข็งนะครับขยายตัว หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส้มโอสดก็ขยายตัว เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับลำไยแห้งขยายตัว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มะม่วงสดขยายตัว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เป็นตัวเลขที่บอกว่าเป็นเป็นเหตุเป็นผลที่ทำไมทำให้เรื่องของการขยายตัวในเดือนนี้นะครับในหมวดอาหารค่อนข้างดีนะครับในหมวดสินค้าเกษตรก็ค่อนข้างดีเช่นกัน อย่างที่บอก ถ้าดูตรงนี้นะฮะจะเห็นได้ว่ามีเรากับเวียดนามเริ่มกลับมาบวก นะครับเริ่มกลับมาบวกนะครับ ที่ ประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศผู้ส่งออกสำคัญสำคัญเนี่ยก็จะเห็นว่ายังติดลบอยู่แต่ถ้าดูเทรนด์นะครับ ทั้งทั้งกระดานเนี่ยจะติดลบน้อยลง นะครับจากที่เรามอนิเตอร์ขึ้นมานะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าตอนนี้โมเมนตัมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการค้าระหว่างประเทศน่าจะโอเคขึ้นนะครับแล้วก็ของเราเองก็บวกสองเดือนต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับแต่ก็ยังเป็นสัญญาณที่ทำให้เห็นได้ว่า นะครับเรื่องของโมเมนตัมต่างๆในด้านเศรษฐกิจโลกนะครับอาจจะมีการปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้น ตัวเลขเหล่านี้นะครับถ้าเราดูเนี่ยนะผมคิดว่าสามเดือนที่เหลือเนี่ยนะ เราก็น่าจะติดลบ น้อยกว่า ที่มีการคาดการณ์จากหลายๆสำนัก นะครับแล้วก็ผมคิดว่า ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนที่อยู่ทรงๆประมาณนี้มันก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งที่จะช่วยเราด้วย นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า ในเรื่องของ seasoning นะครับสำหรับ สามเดือนที่เหลือนะครับก็เป็น seasoning อยู่แล้วในการที่เขาจะมีออเดอร์เข้ามานะครับในการที่จะ เติมของในสต็อกนะครับในช่วงเทศกาลนะครับได้ตั้งแต่คริสต์มาสปีใหม่นะครับอย่างที่เราทราบนี่ก็เป็น seasoning อยู่แล้วนะครับมันก็น่าจะมี การที่ทำให้แนวโน้มนะครับต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในทางบวกได้นะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันก็คงไม่ถึงขนาด ที่จะทำให้เรา ทั้งปีแล้วกลับมาเป็นบวกนะแต่อย่างน้อยที่สุดผมคิดว่าน่าจะติดลบน้อยที่สุดนะฮะติดลบน้อยที่สุด ปัจจัยท้าทายนะครับ เรื่องของอุตสาหกรรมการผลิตของโลกนะครับยังคงเปราะบางอันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เงินเฟ้อนะครับก็อาจจะมีผลนะฮะกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนะครับที่สูงนะก็จะทำให้กดดันกับทางดีมานในประเทศคู่ค้าอันนี้ก็เป็นหลักทางเศรษฐศาสตร์นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะในมุมมองที่เราจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเกิดปัญหาขึ้นมานะครับช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นปัจจัยที่เราก็คิดว่า นะครับมีผล ซึ่งต้องดูครับว่าถ้า ที่อิสราเอลยังขีดวงอยู่นะครับมันก็ไม่น่ามีผลกระทบกับโดยเฉพาะอย่างเรื่องของการขนส่งต่างๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดมีการขยายวงขึ้นมานี่ก็นี้ก็น่าคิดนะครับนะอย่างที่ผมบอกว่าถ้า ตาม ทิศทางที่มันควรจะเป็นในสามเดือนที่เหลือเนี่ยนะครับตัวเลขแล้วน่าจะดีขึ้นนะครับแต่หลังจากนี้นะครับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยนะก็อาจจะเป็นเป็นประเด็นที่ที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเกี่ยวกับการขนส่งนะครับอย่างตัวอิสราเอลเองเนี่ยนะครับสัดส่วนที่เราส่งออกไปมันน้อยมากนะครับเรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เองมันมันซึ่งมันน้อยนะครับแต่ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นปัจจัยทางจิตวิทยาเหมือนกันนะครับในเรื่องของ พฤติกรรมผู้บริโภคเองหรือแม้กระทั่งจิตวิทยาทางการตลาดนะครับซึ่งอาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับแต่ถ้ายังยังขีดวงอยู่นะครับแล้วก็ไม่ลุกลามเนี่ยผมก็เชื่อมั่นว่าทิศทางการส่งออกสามเดือนที่เหลือน่าน่าจะโอเคขึ้น target ที่เคยพูดอยู่ตลอดนะครับเราจะบวกหนึ่ง โดยประมาณนะครับผมนะครับแต่อย่างที่บอกทรงทรงมันมาประมาณนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะทำให้มันติดลบน้อยที่สุดนะครับแต่ที่บอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งนี่มันคือ working target นะครับเราตั้ง working target นะ แล้วก็อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอว่าถ้าเราพยายามเต็มที่ทำเต็มที่แล้วมันจะจะลบจะบวกอะไรยังไงเราก็ไม่ไม่เสียใจ นะครับแต่ณขณะนี้เนี่ยนะครับก็คิดว่าพยายามที่จะทำให้ติดลบน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้